สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาในธีมนะคะ คุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินี สีฟ้าราชินีค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหานะคะชุดผ้าไทยนะคะ ไว้สวมใส่นะคะ วันแม่นะคะ คุณลูกค้าขาวันแม่แห่งชาติเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าที่ชอบนะคะเฉดสีฟ้าอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ นุ่มใส่นะคะ เป็นคอกลมแขนกลีบบัวนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะชอบทรงไหนนะคะ มีมากมายหลากหลายแบบนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยค่ะ เข้าไปกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยก่อนได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยเนาะสินค้ามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมาย สินค้ามีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ ตัดเป็นผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอค่ะ คุณลูกค้าขาชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาท ชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาท เลือกใช้นะคะนี่เลยผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าตัดชุดลายลายแพรวาคุณลูกค้าขาสีฟ้าราชินีค่ะถ้าคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเนาะแต่ถ้าสั่งตัดชุดนะคะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าขาคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทย ชื่นชอบสนใจนุ่มแถมสไบให้ด้วยนะคะ มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจะใส่เป็นผ้าพันคอหรือว่าจะใส่นี่เลยค่ะ แต่งเป็นสไบสำเร็จรูปนะคะ เย็บอย่างดีนะ เย็บให้อย่างดีเลยนะคะ คุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อสไบได้ไหมได้ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะจ๊ะพี่จ๋าสั่งตัดเฉพาะเสื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สั่งตัดเฉพาะผ้าถุงราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท งานสั่งตัดทุกอย่างมีโอนมัดจำนะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงคุณลูกค้านะคะ ต้องแจ้งรายละเอียดข้อมูลให้ชัดเจน นุ่มมาใส่ไซส์ M นะคะ อก สามสิบหก เอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ ความยาวนะคะ ถ้าเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนุ่มจะใส่ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะ อยู่ที่ว่านะคะ เราชอบแบบไหนอะไรยังไง คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่าเป็นงานตัดใหม่ทั้งหมด เป็นงานตัดใหม่ทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานตัดใหม่ทั้งหมดเนาะ ความยาวแขน แปดจุดห้า ที่เป็นแขนสั้นใช่ไหม แต่ถ้าเป็นแขนสามส่วนที่นุ่มใส่อะนุ่มจะใส่ความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ถ้าเป็นแขนยาวที่นุ่มใส่ใช่ไหม เสื้อสีเหลืองทองอะนุ่มจะใส่ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยทั้งชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาท ทั้งชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าขามาในธีมสีฟ้าราชินีสวยๆ สีฟ้าราชินีสวยๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะ สั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชื่นชอบนะคะ สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับเฉพาะผ้าที่ไปตัดเสื้อได้ไหมสีฟ้าราชินีนี้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รับเฉพาะผ้าลายไปตัดผ้าถุงก็ผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะ ยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน อยู่ที่ว่าคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะ สั่งซื้อหรือว่าสั่งตัดนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งซื้อสินค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ ลายนะคะเรียกว่าลายแพรวานะ สีฟ้าราชินีนะพี่นะพี่จ๋าสีฟ้าราชินีนะคะ รับเฉพาะผ้านะคะที่เป็นผ้าไหมตัดเสื้อ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะสั่งซื้อตัดเองก็ได้หรือว่านะคะจะสั่งซื้อผ้าที่เป็นผ้าลายเนี่ยลายแพรวาสีฟ้าลายชินีเนี่ยผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สั่งซื้อไปตัดเองได้เลยนะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้บริการจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าคะเก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะมีแต่ว่ามีแต่ของแถมให้ทุกออเดอร์เลย มีของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มให้ทุกออเดอร์เลยคุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณทุกการสนับสนุนและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้นุ่มด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะเนาะจะได้แบบ มียอดผู้ติดตามนะคะถึงถึงถึง สองหมื่น ท่านเร็วๆนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเลยนะจ๊ะพี่จ๋าคุณลูกค้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดหรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามานะเดี๋ยวรออยู่นะจ๊ะพี่ๆค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเคลียร์ออเดอร์เพิ่มเติม run คิวงานตัดเพิ่มเติมก่อนนะคะคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณมากๆเลยเนาะชื่นชอบสนใจสั่งตัดสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะมองหานะคะชุดผ้าไทยสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาชุดนี้เซตนี้เลยนะคะคุณลูกค้าขา สองพันแปดร้อย บาท สองพันแปดร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าขาได้เสื้อนะคะได้ผ้าถุงแล้วก็ได้สบายด้วยนะคะสำหรับนะคะผ้าลายแพรวานะคะเขาบอกกันว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะคุณลูกค้าขาเป็นงานทอขีดยกดอกเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะคะคุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายนะคะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถสั่งตัดได้สามารถสั่งตัดชุดนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาราคา สองพันแปดร้อย บาทได้สบายสวยๆด้วยนะคะเข้าเซตแบบนี้เลยเข้าเซตแบบนี้เลยนะคะนุ่มใส่ไซส์ M นะคะอกสามสิบหกเนาะเอวสามสิบสะโพกสี่สิบนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะสามารถสั่งตัดได้นะคะคุณลูกค้าขาชอบนะคะสีไหนมีให้เลือกให้ช็อปนะนะมีให้เลือกให้ช็อปด้วยนะคะสำหรับผ้าลายแพรวานะคะนอกจากสีชมพูบานเย็นแล้วนะคะก็ยังมีอีกหลากหลายสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะรวมไปถึงที่เห็นดังด้านหลังอันนี้เป็นผ้าตัดชุดสีแดงนะคะคุณลูกค้าคะเป็นผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่สีแดงนะคะสีแดงส้มสวยๆนะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจคุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะงานสั่งตัดนะคะรอไม่นานนะ เจ็ดถึงสิบ วันแค่นั้นนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับนะคะงานสั่งตัดของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคุณลูกค้าขานี่เลยเห็นไหมคะ มีสบายเข้าเซตกันแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่สั่งตัดนะชุดนะคะคุณลูกค้าขาชุดไทยนะคะชุดไทยลายแพรวาแบบนี้นะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะจะมีสบายเข้าเซตกันแบบนี้ให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะแถมให้ฟรี แถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดนะคะ ชุดไทยลายแพรวาคุณลูกค้าขาแต่ขอแจ้งตามนี้นะคุณลูกค้าขาผ้านะคะ ที่เป็นลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนไม่ใช่ผ้าไหมนะคะ แต่ถ้าผ้านะคะที่เป็นสำหรับตัดเสื้อมีรุ่นเดียวเท่านั้น คือผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาเนี่ยที่นุ่มนะคะนำมาตัดนะคะนำมาจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าขาถ้าลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนถ้าลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าขาชุดนี้เซตนี้เลยคุณลูกค้าขาจะรับเป็นเซตสีแดงหรือว่าจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็สำหรับเสื้อคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ทางช่อง YouTube กดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมได้เลย มีหลากหลายคอลเลกชันมีหลากหลายแบบให้เลือกนะคะ รวมไปถึงผ้าถุงผ้าไทยคุณลูกค้าขาผ้าถุงก็มีหลายแบบเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าเข้าไปดูได้เลยนะ มีผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ แบบป้ายปิดติดซิปข้าง แบบป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาเยอะแยะมากมายเสื้อวันนี้นุ่มใส่เป็นทรงไทยจิตรดาคุณลูกค้าขาและที่สำคัญนะมีอีกหลากหลายทรงมากๆนะคะ ถ้าอยู่ในหุ่นจะเป็นปกเทเลอร์นะคะ คุณลูกค้าเนาะมีคอจีนวีคอจีน คอกลมวีนะคะ คุณลูกค้าขาทรงไทยเรือนต้นนะคะ เยอะแยะอีก แล้วก็เป็นคอปาดก็มีคอห้าเหลี่ยมคอสี่เหลี่ยมนะคะ คอวีก็มีนะคะ คุณลูกค้าเนาะเข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยก่อนนะคะ คุณลูกค้าขากดไลค์นะคะ คุณลูกค้าขากดไลค์กดแชร์นะคะ คุณลูกค้าขากดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยเนาะเข้าดูเข้าชมได้เลย เข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการนะคะ คุณลูกค้านะฝากด้วยแล้วกันเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้างานสั่งตัดนะมีโอนมัดจำ งานสั่งตัดนะคะนอกเหนือจากแจ้งรายละเอียดเรียบร้อยมีโอนมัดจำด้วยนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ มาจัดตัดชุดไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรากันเยอะๆนะคะ พี่ๆคะขอบพระคุณค่ะ ทั้งหมดนี้คือออเดอร์สั่งตัดพรุ่งนี้นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยเดี๋ยวเตรียมรอดูรอชมผลงานได้เลยคุณลูกค้าขาอันนี้คุณลูกค้ามีแบบแล้วก็นำผ้ามาตัดด้วยนะคะ คุณลูกค้านะมีแบบแล้วก็นำผ้ามาตัดรวมมาถึงนะคะ นี่เลยค่ะ สั่งซื้อผ้าจากทางร้านเราแล้วก็สั่งตัดคุณลูกค้าค่ะเยอะแยะมากมายหลากหลายคอลเลกชันเดี๋ยวจัดส่งรอบตัดวันพฤหัสบดีนะคะ คุณลูกค้าคะเตรียมรับนะคะ งานวันจันทร์นะคะ คุณลูกค้าคะอย่างใช้สุดก็คือวันอังคารเนาะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งตัดชุดนะคะ สนใจสั่งตัดเสื้อสนใจสั่งตัดผ้าถุงโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านอันนี้คือสาขาหนึ่งที่สาขาหนึ่งในปั๊มปตทสามแยกจุรีเวชคุณลูกค้าขานี้หน้าร้านนะคะ มีหน้าร้านนะคะ คุณลูกค้าขามีสินค้าเยอะแยะมากมายให้ชมให้ช็อปรวมไปถึงนี่เลยค่ะออเดอร์สั่งตัดเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าขาโทรเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด เลือกผ้าจากร้านเราแจ้งข้อมูลเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรคะ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล นุ่มใส่ไซส์ M อก สามสิบหก เอว สามสิบ สะโพก สี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลย รวมถึงนะคะ เตรียมเงินโอนมัดจำนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งตัดชุดโอนมัดจำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สั่งตัดเสื้อ สั่งตัดผ้าถุงโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาท คุณลูกค้าขาขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามจ้า